ถ่ายแล้วเหรอ
ขายแล้ว
โอเค หอหนึ่งครับแต่ผมหลังๆไม่เรียกมันละอะไรนะ
คุก
เออ <laughs> อร่อยเลยคุกเนี่ย
ไป
ก็อย่างที่เห็นน่ะ
เราเข้าไปดู
อยากดูจริงๆเหรอ
อยากดูจริงปะ
อืม
เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวนู่น
อยากดูเอาไปแล้วไหนก่อน
น้ำบาส
นามบาสไปนามบาส
น้ำบาสนะน้ำบาสน้ำบาสน้ำบาสนี่จะไปดูหมดเลยเหรอ
เออไปตั้งดูทั่วหอ
ทั่วหอเลยนะเดี๋ยวเราเดินเข้ามาจากข้างหลังนะ
เออ
โหวันแรกที่มาเนี่ยนะรถนี้จอดเต็มเลยพอเห็นหอแล้วก็กูต้องอยู่ที่นี่ หนึ่งเทอมหรือหนึ่งปีนี้มันจี๊ดใจจริงๆนะสำหรับ
มันอุบาทนะ
พวกเรา สำหรับพวกเราเด็กกรุง
นี่คือหน้าตาสนามบาสนะ
น้ำบาสที่โฆษณาของยงยีนะ
ที่เขาแม่งเตะบอลกันทุกวันเลยบาส
เออ
บาสที่อะไรมัน
<laughs> สนามเตะบอลนะ
สนามเตะบอล
นี่มีคอนเทนเนอร์ที่ คอนเทนเนอร์ร้างนะ
อ่า
หายากนิดนึง
กลุ่มพิมพ์ปีสองมาเขียนไว้นะ
พิมพ์เหรอวะ
กลุ่มพิมพ์
พิมพ์
ใครอะ
พิมพ์
กลุ่มพวกพี่เกาะดำนะกับพวก
เกาดำเหรอ
อ๋อ
จูเนียร์นะ
จริงเหรอใช่อ่ะ
จูเนียร์
เนี่ยกลุ่มพิมพ์นะ
ได้เลยนะ
แป๊กยามาตอยนะทำไว้
อ๋อ
<laughs>
ก็จัดการกันเอง
อยากดูถามว่าอยากดูข้างในไหม
อย่าเลย
อย่าเลยเพราะพวกเราก็ไม่เคยดู
อย่าเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
เอ๊ะ
เอ้ยหรือจะดู
ไง
อยากดูดูได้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 
ไปดู ดีกว่าดู
พาไปดู
ร้อนนิดนึงไม่เป็นไรนะ
แม่งส่วนใหญ่แม่งเป็นชักโครกกูไม่ดูแล้ว
เอาแล้วครับ
ผมไม่ชัก
โอ้ยไอ้เฮีย
ถ่ายชักโครกไปดิ
ชักโครกครับคุณผู้ชม
เก่าไม่เป็นไร
ให้เห็นว่า
เพียบ
มันสภาพดีกว่าข้างบน
อ่าไป
แล้วมาขี้อะไรนี้
วันหลังมาขี้ที่นี่นะนี่ทางนี้ทางนี้
ไหนฮะ
ตรงไปจะเจอหนองจิกนะ
เรามาเจอหนองจิกครับ
เห็นเขาบอกว่าคนจมน้ำตายนะแต่มีคนไปพิสูจน์ว่า สูงแค่ถึงแข้งเองว่ะ
อ้าว
น้ำสูงแค่ถึงแข้งเองว่ะ
สงสัยเป็ดตายวะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
นู่นถ้าลองซูมมาตรงนู้นนะจักรยานนั่นนะ
นะครับ
จะเห็นจักรยานไอ้ลมมาโดดน้ำจ่อมนะสีชมพูนะ
อ่า อ่า
ไม่รู้ไปทิ้งไว้ทำไม
จอดทำเพื่อ
ไม่รู้ทิ้งไว้ทำไมนะ
นี่เดี๋ยวเราเข้าทางนี้ดีกว่า
น่ากินว่ะ
เฮ้ยกินเหรอ
นะ เฮ้ยอะไรวะ
โอ้ของเหลือป่ะ
เฮ้ย
ขวดแม่งสีสวยว่ะ อะไรวะเนี่ย
ดีอะไรวะ
หูอย่างจี๊ดอะ
เมน
จีนอะไรคิว
เมาเทมดิว
อันนี้เกี่ยว
เมาเทนเหรอวะเทนมันตัวเอ็นนะเนี่ย
เท่นหน้ามึงไง
เมาเท่นแท่นไอสัตว์
แท่น
นี่แท่นไหมเมาเท่น
เหรอ แท่นทอง
ยาอ่อน
ทิ้งทำไม
โอ้ฝนจะตกว่ะเพื่อนนะตึกบุคลากรนะ
จะตึกบุคลากรครับ
ให้ดูก่อนหอหนึ่งซะอีก
อ่า
นี่นะฮะทางนี้นะจะมีคนปีนหอนะ
อืม
แต่เขาไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่
จากการปีนหอ
อุ้ยคนเพียบเลยคนเพียบเลย
เฮ้ยจริงเหรอ
คนเพียบเลยเหรอโอ้ยอย่าถ่ายเลย
ไหน
จะดีเหรอ
หายก็เฮียแล้วให้ทางขึ้นนะ
ไม่เคยให้เปิดให้ขึ้น
เปิดให้ขึ้นทำไมก็ไม่รู้นะ
ปีนเอาอย่างเดียวเบื่อไอ้รีบขึ้นรีบขึ้นเร็ว
เรามาแนะนำแขกรับเชิญพิเศษของเราดีกว่า นอนอยู่ข้างหน้า
นี่แทนบะ
แพนด้า
แพนด้าหมานรก
เฮ้ยมันหันมอง
อ่า หน้าโง่ที่ผาย
อยากรู้จักเขาไปกดไลค์แฟนเพจได้เลยนะ
มีแฟนเพจจะกินนั่นหรอ
บางวันมันก็ตามไปถึงห้องเลยนะ
นะนี่นะครับ
ถึงห้องเลย นี่อันนี้อยากมาสูบลมยางได้เลยนะ
ที่สูบลมยางครับได้เลยครับระเบิดมาหลายคันแล้วนะ
แต่ปุ้งตามมาตั้งแต่เปิดเทอม
ยางระเบิดมาหลายคันมาก
ไม่รู้ยังไง
นี่ครับภูมิใจนำเสนอ
นะ นี่ครับตู้กดน้ำ
อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าเดียวที่
ที่ประทังชีวิตเด็กหอหนึ่งไว้นะ
เรา
ครับผม
ไม่ว่ามันจะพังมันจะไม่พังนะแต่ส่วนใหญ่เหรียญหยอดไม่ค่อยอยู่นะไม่ว่าจะเป็นเหรียญ5เหรียญ10แม่งไม่ค่อยแดก
แม่งบอกว่าหยอดได้สามเหรียญแต่กูหยอด2 บาทได้ไงก็ไม่เข้าใจ สำนักงานหอพักนะ
อ่า อ่า
อันนี้คือหนังสือพิมพ์นะ
ต้อง
อ่า
refresh ทุกๆ3 วันนะ
เพิ่ง refresh ทุกๆ 3 วัน
รีเฟกเหรอ
refresh ทุกๆ3 วันเข้าใจป่ะ
เป็นยังไงวะ
ก็คือนะ3มันเปลี่ยนทีนึง
เร็วมากเลยนะสำหรับที่
เหมาะกับเด็ก ICT มากเลยจะอัปเดตตลอด
มัน
ทีวีไม่มีดูไม่เป็นไร
เวลา
ไปตอนนี้มาถึงที่นี่3 วันทีไง
อ่า
ติดตามข่าวได้นะ
ไอทีดูในเน็ตเอาที่นี่จังเลย
อ่า
ไปแบบ
นี่เรามาเติมน้ำกันที่นี่เรารู้ว่าหอหญิงก็มีนะ
อ่า ตู้กดน้ำตาเพชรนะ
ตาเพชรเหรอ
ตาเพชรดีวะ
เพชรนี่สัตว์เลี้ยงเหรอ
เพชรพ่อ ชั้น 2นะครับ
ชั้นสอง
สองไม่เอาไว้อยู่มาที่สอง
จะเห็นสังเกตได้ว่าชั้นสองนี่มีประตูนะ
เออ
ถ้าเข้าไปเนี่ยจะเจอสัตว์ศาสตร์กับการจัดการนะ
อ่าเออ
เราเคยมาแย่งเขาอาบน้ำด้วยนะ รู้ไหมว่าผู้ชายมันลำบากนะ
นี่ชั้น 3 นะ
น้ำมันไม่ไหล บันไดก็คับแคบพอๆกันกับหอหญิงนะ
อืม
แต่หอไอ้ไม่ใช่แต่ห้องเนี่ยนะ คนละเรื่อง มันคนละเรื่อง
นี่ชั้น 4ฮะเว้นที่ชั้น4เหรอนะฮะ
ตอนนี้ก็
เรานี่คือพ็อปนะให้ดูพ็อป
เดี๋ยวให้ดูครับ
อ่า
นี่คือพ็อปนะ
เดี๋ยวจะพาไปดูชั้นห้าเลย
มาอยู่ที่ได้ไงวะ
นี่
ชื่อใครก็ไม่รู้นะมาหาได้นะ
ครับ
เจอหมดแล้วนะของกูนี่อยู่ตรงหัวเลย
จริงเหรอวะ
อันนี้เกี่ยวกับ
อันนี้ไม่ได้พ็อปพิเศษนะ
คือเพิ่งมันหิวใช่ไหม
ครับผมเพิ่งหิวแล้วก็ต้องมา
อ๋อ
ให้กินนะ
ให้กินนะนี่อะไรเนี่ย
เฮ้ย
อะไรวะ
รุ่นเดียวกับบ้านเลย
จริงเหรอวะ
ตู้อะไรก็ไม่รู้
นะครับ
เคยมีคนเปิดนี่เขาบอกว่า ห้ามทิ้งขยะในห้องคอม
มันไม่มีครับห้องคอมที่นี่นะ
ไม่มีมีคอมมอนไง
อ้าวโอ้
เนี่ยขยะขยะก็เต็มไปหมดเลย
อ่า
ถามว่ามีไหมว่าไม่มีเหมือนกันแต่เขา
เขาก็เก็บไม่หมดนะ
ไปไหน
ไปชั้น5ครับชั้น5ไปต่อ
มีชั้น6ด้วย
ครับมีชั้น6
ชั้น6ก็อยากรู้ว่าเนี่ย เขาบอกว่ามีตู้โทรศัพท์นะ มีทำไม
นั่นเนี่ยมีทำไม
ตั้งข้างล่างไม่ได้
มีจริงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะกูรู้สึกเหมือนกูเคยเห็นแต่ชั้น6อ่ะไปดูนี่ชั้น5นะ
อ้าวสวัสดีครับนี่เก่งรัตยาครับ
แหล่งวิไลนะครับแหล่งวิไล
อ่า
เอาสิมาเลย
อ้าว
เราโผล่นะนี่นะเดี๋ยวเราไปตัดต่อทีวีว่าอะไรเนี่ย
โอ้ทางผีได้เลยเนี่ย
โคตรสกปรกที่
โอ้โหชั้น5นะ
เปิดได้ไหม
มีแต่อะไรไม่รู้ครับเต็มไปหมดเลย
แท้งน้ำ
เปิดดิ
น้ำเหรอครับ มี ห้องน้ำครับ
ใช้ได้เลยนะ
แล้วมันไปฝั่งนู้นได้ด้วยวะ
ฝั่งนู้นนะอันนี้คือหน้าต่างของชั้น6 ครับ
ตอนนี้ อยากเข้าไปดู
อยากเข้าไปดูเลยเหรอ
ท้าทาย ไม่ได้ท้าทายนะ
ท้าทายแล้ว
โอ้เดี๋ยวมันมีใครมาเจอแย่นะ
เออเพราะว่า
อาจจะนอนถ่ายอย่างนี้ชิบหาย
เออ
อ่ะ
ไม่รู้ผมกดดูเลย
โทรศัพท์อยู่ไหน ขึ้นชื่อว่าหอพักนะ
แล้วก็
สกปรกไม่เห็น
แต่ ข้างๆดีกว่า
อ่าครับ
เขาอยากดูห้องน้ำว่ะเพื่อน
อยากดูห้องน้ำได้เลยครับ
เห็นเขาเห็นมีคนไปถ่ายแล้วบอกห้องน้ำหอชัยสวยนะ
ครับนี่มีคนอาบน้ำ
มีคนอาบน้ำว่ะเพื่อน
เฮ้ยมันหลังมาถ่ายเขา
ด้วยครับ เออ อันนี้ก็คือหน้าต่าง
สิทธิพิเศษนะครับห้องสุดท้ายนี่ก็จะมี
นี่ครับโอ้โห
โคตรดีใจ
ดีใจสัตว์เลยครับ
แล้วมันไม่มีฝาครอบอ่ะ
ไม่มีฝาครอบ
เพิ่งมันใช้ได้เนี่ย
ใช้ได้
มันใช้ได้ครับ
มีห้องเดียวอะรถทุกชั้น
ทุกชั้นมีงี้ทุกชั้น
เฮ้ยเพิ่งรู้ เอามึงผมก็คือ
ไม่รู้มาตลอดเลย
ไม่รู้ไอ้นี่กูก็เข้าห้องนี้ไม่ดีโอ้
อันนี้เป็นระบบแมนนวลนะ
แมนนวลครับกดเปิดแบบนี้
แมนนวลเปิดได้นะปิดเองแมนนวลนะ
นี่ครับโอ้โหแมนนวลนะ
เฮ้ยใครทำผมร่วงไว้นะ
ใครอยากดูกระจก
นี่ครับ
นี่คนถ่ายน่ารักคนถ่ายตรงนี้โอ้โหอาบน้ำก็ไม่อาบนะจริงๆก็ไม่อาบทุกคนเลย
เออครับผม อ้าวที่ผ่าน เออ
แต่อย่าไปยุ่งเขาอาบน้ำมีสมาธินะ
นี่เลยนี่เลย
นี่จะบอกเลยนะเดี๋ยวนี่นะ
นี่แขกรับเชิญเรา
ฝั่ งขวานี่นะจะมีคนอยู่แต่ฝั่งซ้ายนี่ไม่มีเลย
ขนมน้อยว่า แขกรับเชิญนี่มากล้องหน่อย
มีครับเชิญต้นน้อยครับ
คนดัง
ปวดเออแล้วครับก็วิ่งไปแล้ว
เดี๋ยวฝั่งขวานี่นะมีคนอยู่นะแต่ฝั่งซ้ายเนี่ยเขาปิดตายหมดเลยนะ
ฝั่งซ้ายเนี่ย ปิดตายครับไม่มีคนให้มีคนอยู่ครับ
ไม่มีคนอยู่นะเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ
นี่ชื่อนี้เลยนะ
ครับผม
ดังสลักพง
อันนี้เป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เรานำเสนอนะ
อ่าฮะ
กดทีเดียวติดทันบน รบกวนเขานะ
เออ
มีธุระจริงๆไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่มีคนอยู่นะฮะ นอนกันมา
นี่คือห้องน้ำเล็ก
ห้องน้ำเล็กนะฮะ
มีคนขี้อีกแล้ว
มีคนครับ
ไม่เป็นไรเวลานี้เป็นเวลาขี้
นี่สิ่งที่ภูมิใจที่สุดเลยนะ
ไปครับ
คืออะไร
อยู่ทางนี้นะครับนี่อยู่ทางนี้นะฮะโอ้สวยจริงๆ
อืม โอ้โห
สวรรค์เลยนะจริงๆนะ
สวยจริงๆดีมากมีแดดร้อนๆนี้นะ
วิวดีโคตรๆเลยครับ โอ้โห
เมื่อวานไม่มีแดดกูซักผ้าไง เป็นอะไร กระแดด
ลงข้างล่าง
นี่เห็นหนองจิกชัดเลย
โอ้สิ
หนองจิกชัดเลยนะ
เนี่ยครับนอนจิกครับนอนจิก
ชัดเลยชัดเลยอันนี้ไม่ใช่นะนี่เขื่อน
ครับผม
อันนู้นหนองจิกนะ
อือฮึ
ชัดเลยนะ
โหสวยงามครับสวยงาม
ได้ อันนี้คือบันไดอยู่ข้างนะฮะ ใช้ได้แค่อยู่ในหอขึ้นมาไม่ได้
ครับผม
อาจจะมีคนปีนขึ้นมาทางนี้
โอ้โหสุดยอด
กูเอง
ปีนมา
ปีนมาแล้ว เมาด้วยนะ
เมา
ทีนี้เราก็จะได้ดูห้องกันนะครับให้ดู แว็บเดียว
ให้ดู
อาย
ปิดกล้องได้เลยนะ
ห้องหรือคุกไม่รู้นี่กูทำเองไอ้ไม้ไม่ได้ทำ
ครับผม
โง่ นี่เห็นนี่เรามียันเข้าห้องนะ
อ่าครับ
ทูบนะ
ของเสือใบเถานะ
เจอใบเถา
เสือใบทองเออดู
ไม่รู้จริงเหรอ
บอกตรงๆว่า
อายเหรอ
ไม่อายเว้ย
อาย
อ่า
มาสบาย
ไปแล้วครับนี่คือห้องของ ICT ครับโอ้โห สุดยอดจริงๆความโสโครก
ไม่ได้เก็บขยะเลยวะ
ไม่ได้เก็บไง
ไม่ได้เก็บขยะเลยวะ
เออ
นี่เรามาดูนะ คอมในห้องนะทั้งหมดในอันนี้โต๊ะผมนะครับ
ครับผม
มีการหนังสือแต่มาถ่ายวิดีโอให้พวกคุณก่อน ได้ทั้งนั้น
และนี่ครับชั้นบนนะเป็นพื้นที่ของใครครับ
คอม เสือไปเถาละกวงนะฮะตัวยุงนะ
อากวงตัวยุ้งนะฮะ
ไม่ได้เรื่องนะพูดอะไรไม่รู้
นี่
งง
พื้นที่ของผมนะฮะ และส่วนนี้คือพื้นที่ของไมเคิลต่างแดนนะ
ผมเองครับไม่มีใครยุ่ง
เตียงไงสกปรกชิบหาย
โตโคกได้อีกนะ
อย่าพยายามถ่ายขยะหรือเสื้อผ้า
ครับผมไม่ทันแล้วกูถ่ายแล้ว
ถ่ายก็ลบได้
อย่างที่เห็นนะนี่ดูตู้สอง ตู้สอง
ตู้สอง
โต๊ะสอง
โต๊ะสองนะฮะโคตรรก
เตียงสอง
เตียงสอง
บอกได้คำเดียวว่าเต็มห้อง
เต็มห้องเลยครับ
เต็มห้องเลยอย่าถ่ายเนี่ยเดี๋ยวออกไปนะไม่ต้องถ่ายเสื้อผ้านะ
อ่า
ผมอายนะระเบียงนี่ก็
อ่า
ถ้าเห็นนะ ข้างหน้า
อ่า
สิ่งที่สามารถใช้ได้นะมีแค่นี้ครับ มีแค่นี้ฮะก๊อกน้ำหมดแล้วครับหมดแล้วครับ
ครับผมแค่นี้ครับ หมดแล้วไม่มีอะไรแล้วครับไม่มีเหลือแล้ว
หมดแล้วจบแล้วกลับดีกว่านะ
เออครับ
ระเบียงนี่เบื่อเลย
ขอจบรายการเพียงเท่านี้
เอ้ยยังไม่จบยังไม่จบ
เอายัง
แล้วเราไปจบกันข้างหน้าดีกว่า
ไปมึงไปกันก่อน
มีตัวเดียวอุ้ยตกใจ
อุ้ย นี่ครับนี่หึมนะฮะ
หนึ่งฮะเป็นเมดเรานะฮะเมดเหรอ
อ่า
เมด
<laughs> ครับผม
ผมก็ ให้ดูสวยๆตอนจบนะ
อ่า
ไม่มีอะไรจะ present อีกแล้ว
วิวดีอย่างนี้มันหาได้ที่ไหนครับ
ใจเย็นแต่ถามว่า ตรงนี้นะ เอาไว้ทำอะไร เฮ้ยเราพูดได้ปะวะ
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ครับผม
ไม่ได้โอเคงั้นขอจบรายการนะเพียงเท่านี้ครับรายการชื่ออะไรก็ไม่รู้
ครับ ชื่ออะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวค่อยตั้งทีหลัง
พิธีกรชื่ออะไร
ก็ไม่รู้
ก็ไม่รู้ไปหาเองนะ
อ่าครับผม
หรืออาจจะรู้จักแล้วก็ไม่รู้
อ่าครับผม
จบแค่นี้นะ
ครับโอเค